ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผม Talkative Channel ผมรู้ว่ามันช้าที่ผมมาสวัสดีปีใหม่ในตอนนี้ เพราะว่า คือผมติดธุระเกี่ยวกับผมแบบเรื่องสวัสดีปีใหม่ญาติพี่น้องไงก็ต้องไปวันแล้วผมญาติเยอะด้วย โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเถอะ ผมขอวาดรูปก่อน บ้านผม เย่ขอรูปไม่ค่อยสวยนะ เย่นี่คือผม ให้ดูไปแล้วกัน ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาตลอดปีนะครับ ถึงแม้จะมีอยู่แค่5 6 subscribe ก็เถอะ แต่ทุกคลิปยอดวิวมันเกิน10ผมก็ดีใจแล้ว แล้วก็ในช่วงยอด sub ประมาณเนี้ย ก็คือมันควบคุมกำลังได้ไง แบบ ใครอยากที่จะพูดอะไรก็ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ทุกครั้งไงทุกครั้ง ผมก็สามารถทำคลิปตามใจทุกคนได้แบบใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาผมก็ทำให้เลย เพราะคนยังแบบยังน้อยอยู่ประมาณ 20-30 คนเนี่ย อันนี้กำลังดี เพราะว่า คือมันสามารถทำตามใจทุกคนได้ไง เนี่ยประมาณ30 sub ดี เย่ โอเค30 sub เนี่ยกำลังดีในการวางแผน แต่อยากได้ยอด sub เยอะๆไหม ถ้ามีก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ผมบอกแล้วว่าช่องนี้มันมาแค่พูดคุยไม่ได้ต้องการยอด sub มาก แล้วก็ ผมก็ต้องขอโทษในปีที่แล้วเลยครับ ที่ผมทำอะไรแบบลงคลิปน้อยอะไรไม่เป็นเวลาหรือทำพูดอะไรยังไม่ค่อยดี ก็ เรื่องนั้นก็ต้องขอโทษด้วย แล้วก็ คน ที่ผมเอาไปให้เพื่อนๆผมดูคลิปของผมเขาบอกว่าผม แสดงออกแบบ อารมณ์ในการพูดไม่ค่อยดีใช่ไหมก็อันนั้นก็ต้องขอโทษด้วยอีกเรื่องนึงนะครับ อ๋อแล้วก็คลิปนี้ถ้าเสียงแปลกๆเวลาผมวาดก็คือมันใช้ปากกาอยู่ เนี่ย ลบ โอเค ก็ นี่ก็น่าจะหมดแล้วก็แค่มาสวัสดีปีใหม่คลิปสั้นๆ5นาที ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนติดตามชมกันมา ตลอดปี 2020 เราจะมาเริ่มต้นใหม่ในปี 2021 นะครับ ทุกคนขอบคุณทุกคนจริงที่รับชมกันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นยอดซับไหน ดูไม่ชอบไม่ชอบ ชอบหรือไม่ชอบก็ขอบคุณจริงๆ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย